ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับเกม Rooster Rumble นะครับ เจ้าไก่แจ้คึกคะนองของเรานะครับ วันนี้จัดที่ bet ร้อยห้าสิบ สามสิบหมุนก่อนเลยนะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมที่เขาเรียกว่าแตกง่ายนะครับ แล้วก็ไหลรัวๆเหมือนกัน ถ้าวายเข้าช่องสองหรือช่องสามนะครับ ซึ่งเกมนี้เพื่อนๆของผมอะเล่นเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้มันจะเข้า scatter เราไหม เพราะว่าเกมนี้ครับมันก็ไม่ได้ว่าเข้าง่ายนะครับ มันจะเข้าไม่ง่ายแล้วก็เข้าไม่ยาก แต่เกมนี้ครับถ้ามันแตกตัวแพงทีเอ้ย scatter สองตัว อันนี้น่าลุ้น เพราะว่าเกมนี้ใช้ scatter แค่สามตัว วายช่องสองมา ยังดี แล้วไงต่อ มา จัดต่อ นี่นะครับเพื่อนๆเกมนี้นะครับ ผมเชื่อเลยว่าสามสิบหมุนเนี่ยยังไงมันก็ต้องเข้า เอ้ยมาอีกสองตัวแล้วมีวายช่องสองโอกาสไปต่อสูง มาสิบสิบมา วายยังเหลือ ยังมีโอกาสลุ้น ผมเชื่อว่ายังไงก็มานะครับสามสิบหมุน ไก่ม่วง อันนี้ไม่มีวายละ แต่ถ้ามันมาเนี่ยแหละ อ่าเนี่ย มันมันจะไม่เข้า เนี่ยทำให้เราลุ้นไป แต่ผมเชื่อเลยไง scatter มันก็ไม่เข้า ถ้ามันมาในรูปแบบนี้นะ เพราะว่าถ้ามันจะเข้าทีมันต้องเข้าแบบกดทีเดียว แล้วก็รอลุ้นทีเดียวเข้าเลย เจมา เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย เนี่ยเพื่อนมันจะเป็นอย่างเงี้ย ถ้ามันจะเข้ามันกดทีเดียวแล้วมันก็เข้ามาเลย แต่อย่างเงี้ยเราก็มาลุ้น ถ้าสมมติว่าวายตกช่องสองช่องสามเนี่ย มันก็จะไหลรัวๆเลย แล้วดูดิ เข้าไปอีกไหม เจมา ไงต่อ เจ เจ เจมา หมุนแปดแล้ว เหลืออีกสองหมุน ภาวนาแต่อุ้ยไก่ตัวแพง วายช่องสามไก่ม่วง อุ้ยคูณสิบสี่ไปแล้ว อุ้ยคูณสิบหก วายมาต่อ ต่อเนื่อง เรื่อยๆ โอ้โห แล้วผลสุดท้ายมันก็ให้ big win กับเรานะ มาลุ้นว่าเท่าไหร่นะ เพราะเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยดูแต่ตัวคูณเนี่ยสามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบสองบาท เฮ้ย นี่เอาทุนมาแค่หลักพันได้กับหลักหมื่น ไม่ธรรมดาในเกมนี้ เกมนี้นะครับ แนะนำถ้าแบบจะแตกดีต้องเข้า free spin เท่านั้นครับ นี่เงินรางวัลรวมของเราทั้งหมด สามหมื่นแปดร้อย บาทนะครับ กดรับรางวัลและคิดเงินไปเลยครับ เอาละครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากแตกง่ายนะครับ แล้วก็ทำกำไรได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แนะนำเกมนี้เลยครับ Rooster Rumble นะครับ หรือเจ้าไก่แจ้คึกคะนองสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ